วันนี้มาดูเศษฟิล์มที่เหลืออยู่สั้นๆนะครับเห็นตัวละครอยู่แค่สี่คนนะครับแล้วก็ยังเดาไม่ได้นะครับว่า เป็นจากหนังเรื่องอะไรนะครับแต่เป็นหนังสิบหกมมไม่มีเสียงนะครับ คนที่พายเรือนะครับเดี๋ยวค่อยเข้าไปดูนะครับเวลาใกล้ๆนะครับ ก็จะเห็นเป็นพระเอกนะครับก็คือคุณ สมบัติเมทะนีนะครับ มุมนี้แหละครับค่อยยังชั่วหน่อยนะครับ เห็นใกล้ๆนะครับพายเข้ามานะครับก็คือคุณ สมบัติเมทะนีครับ บึงน้ำนี้ไม่รู้ว่าเป็นเขื่อนที่ไหนนะครับค่อนข้างสวยนะครับ แล้วก็ผู้หญิงนะครับเวลาเอียงมานิดหนึ่งนะครับก็คล้ายๆคุณอรัญญานามวงศ์นะครับ ส่วนภาพฉากนี้นั้นจะเร็วหน่อยนะครับคอยดูนะครับเห็นไหมครับรวดเร็วนะครับ ดูแทบจะไม่ค่อยทันนะครับแล้วฟิล์มก็จะหมดอยู่แค่นี้ ถ้าถามว่าแค่นี้สมบัติเมทะนีจากหนังเรื่องอะไรนะครับผมลองเทียบดูนะครับถ้าเป็นสมบัติอรัญญาแล้วยังหาภาพเทียบไม่ได้เลยนะครับว่า ถ้าเป็น สมบัติแบบนี้นะครับ ไม่มีรูปที่จะเทียบได้นะครับคราวนี้ต้องอาศัยท่านที่เคยดูหนังเรื่องนี้แหละครับเป็นหนังยุคสิบหกมมนะครับให้สังเกตสมบัตินั้นเสยผมนะครับดูส่งสมบัตินะครับ ไปดูนะครับ เห็นไหมครับเสยผมนะครับยังไม่มีจะงอยผมนะครับ แล้วฉากต่อไปต้องทำภาพสโลว์ครับต้องดูกันแบบช้าๆนะครับถึงจะมองเห็นชัดนะครับว่าดาราที่เห็นในภาพนั้น เป็นใครนะครับคอยสังเกตดูนะครับคุณสมบัติเข้ามานะครับในมือจะถือ เรียกว่าเหมือนหน้าไม้นะครับหน้าไม้เสือภูเขานะครับคอยสังเกตดูนะครับเห็นไหมครับวางหน้าไม้ลงผู้ชายที่นอนบาดเจ็บนั้นก็คือคุณบูวิบุญนันท์นะครับคนที่ยิงหลบไปแล้วนั้น ต้องมาดูใหม่อีกครั้งนะครับว่าเป็นใครนะครับเดี๋ยวให้ดูอีกทีหนึ่งครับสมบัติมานะครับ ทิ้งหน้าไม้นะครับแล้วก็ประคองคุณบูวิบุญนันท์นะครับบูนั้นแต่งชุดเป็นชาวบ้านนะครับสมบัตินั้นได้รับบาดเจ็บนะครับมีผ้าคล้องที่ไหล่นะครับส่วนคนร้ายที่ยิงแล้วหลบไปก็คือคุณจรูญ สินธุเศรษฐ์นะครับ ผมว่าภาพแค่นี้นะครับถ้าคนที่เคยดูหนังมาต้องจำได้นะครับเพราะว่าหลักๆก็คือสมบัตินั้นได้รับบาดเจ็บมีผ้าคล้องที่ไหล่นะครับแล้วก็มีหน้าไม้เป็นอาวุธนะครับมีคุณบูวิบุญนันท์เป็นชาวบ้านนะครับแล้วก็มีคุณจรูญยิงปืนนะครับส่วนนางเอกนั้นเข้าใจว่าเป็นคุณอรัญญาแน่ๆนะครับ เพียงแต่ว่าองค์ประกอบจากภาพที่เหลือให้ท่านดูสั้นๆแค่นี้นะครับ ไม่ปรากฏอยู่ในใบปิดหนังนะครับก็เลยทำให้มองหายากนะครับก็เลยเอามาถามท่านผู้ชมแหละครับเผื่อมีบางท่านอาจจะเคยชมนะครับฉากนี้น่าจะจำได้นะครับพายเรือออกมานะครับเห็นไหมครับด้านหลังเป็นกระต๊อบเล็กๆนะครับมีทั้งท่อนไม้ท่อนซุงนะครับมันเหมือนเป็นการทำเขื่อนในสมัยก่อนนะครับที่ยังไม่เสร็จดีนะครับ คุณสมบัติก็พายเรือนะครับแล้วก็ ตัวผู้หญิงที่อยู่ในเรือนั้นดูแล้วคล้ายคุณอรัญญามากเลยนะครับเห็นไหมครับก็คล้ายคุณอรัญญานะครับ แล้วก็จะมีอีกฉากต่อเนื่องสั้นๆก็ที่สมบัติถือหน้าไม้เห็นคุณบุ้ยบุญนันท์นะครับแล้วก็เห็นคุณจรูญนะครับ ลองดูนะครับเผื่อจะทราบว่าเป็นหนังเรื่องอะไรนะครับ